กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ห้า เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท ถ้ารับ สององค์ สามร้อย บาทนะคะ น้องสุภาจะส่งให้ฟรีจ้า ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆขาหนึ่งวันมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันอาทิตย์จะเป็นพระรอดค่ะพี่ๆขา พระรอดรายการที่หนึ่งนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา รายการที่หนึ่งพระรอดค่ะ สองร้อย บาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่สองนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระนาคปรกแปดรอบของหลวงปู่ทิมนะคะ พระนาคปรกครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ สมเด็จด้านหลังจะเป็นพระยาครุฑนะคะ สมเด็จเก่าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆขา พระยี่สิบห้าศตวรรษรายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญดอกจิกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่แปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆขารายการที่เก้าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้นะคะ มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะ ปิดตาพิมพ์จัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆขารายการที่สิบหลวงพ่อปานค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะ มีมีติดเอ่อมีแผ่นทองนะคะ มีติดแผ่นทองจ้ะ มีลงรักปิดทองนะคะ รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขาสิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะสิบสองเป็นพระขุนแผนหน้าค่ายของหลวงพ่อโหน่งนะคะ วัดคลองมาดันจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านหลังนะคะปีหนึ่งห้าจ้ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่พี่ขารายการที่สิบสามนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่พี่ขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะพี่พี่ขาสิบห้าเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอรายการที่สิบห้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่พี่ขา สิบหกหลวงพ่อนะค่ะ หลวงพ่อนะ พิมพ์หลวงปู่สุขนะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ วัดบางคลานนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะพี่พี่ขาสิบแปดเป็นเสมาหลวงพ่อพานค่ะ หลังเป็นตะกรุดคู่นะคะ ปีสามแปดค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อพานปีสามแปดจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจ้ะ เทวดาเล่นดินนะคะ รุ่นหนึ่งจ้ะ หลวงปู่สวงรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขา ยี่สิบเป็นพระกริ่งนะคะ แต่น้องสุภาไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จปกโพของหลวงพ่อกวยจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ปีหนึ่งสามค่ะพี่ๆขา สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะจ้ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสาม หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จองค์พระปฐมนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่ยี่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆค่ะ ยี่สิบสี่ หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ หลวงพ่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า เป็นพระวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาจ้ะ พระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตานะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ พี่ๆค่ะ ยี่สิบหก เป็นสมเด็จรัศมีนะคะ มีไข่ปลาข้างเม็ดจ้ะ ออกวัดหนองอีดุกค่ะ พี่ๆค่ะสมเด็จรัศมีนะคะ รายการที่ยี่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะ อยุธยานะคะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงจ้ะ สองร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ มีลงรักปิดทองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า หลวงปู่ผ่านค่ะ เหรียญหลวงปู่ผ่านนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า จ้ะ หลวงปู่ผ่านวัดป่า ประทีปปุญญารามนะคะ สกลนครจ้ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ ค่ะ สามสิบ เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆขา พร้อมใช้งานนะคะ พระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ รายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายของเช้าวันอาทิตย์จ้ะ พบกับ อี พี พิเศษนะคะ เสาร์อาทิตย์ค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะพี่ขา สองร้อย บาททุกรายการจ้ะ เป็น อี พี พิเศษนะคะ จัดโปรช่วงเสาร์อาทิตย์จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขา วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ